นะครับในการเฝ้าตรวจสถานการณ์ด้วยนะครับ ก็เป็นการมาตรการบ้านรถนะครับ ก็ยังอยู่ในที่มีละทิ้งในเรื่องตัวบุคคลนะครับ ก็เป็นการเฝ้าระวังมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอันนี้ก็ ต่อไป คุณรุ้งครับ
กรณีเนื่องจากผู้ร้องถูกบริษัทนำชื่อไปสวมสิทธิ์เป็นลูกจ้างทำให้ผู้ร้องไม่สามารถเรื่องที่สองในเขตอำเภอหนองบัวซอผู้ร้องขอความช่วยเหลือเนื่องจาก บทบาทสตรีอำเภอหนองบัวซอเนื่องจากเงินค่าฌาปนกิจก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก
ครับ นั่นผู้ที่เกี่ยวข้องไปดูปัญหา เราชนะครับ
ค่ะขอสรุปผลมีนาคมรวมทั้งสิ้น 19 วัน ณ วันศุกร์เนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะ แต่ว่าในยอดของการที่ ลงพื้นที่นะคะรับสมัครอยู่นะคะ ในช่องสีฟ้าเป็นช่องของทางก็ในส่วนของกลุ่ม TSP ที่ลงพื้นที่นะคะ กระจายไปทุกอำเภอก็ประมาณอยู่ที่ 288 ราย มีการรับลงทะเบียนอยู่ที่ 1,456 ราย เกินเป้าค่ะ ยอดทั้งสิ้นอยู่ที่ 63,362 ราย คิดเป็นร้อยละ 117.14 เกินเป้าอยู่ที่ประมาณในยอดที่ลงสำรวจเพิ่มนะคะ ในช่องสีเหลืองอยู่ที่ 9,375 สำหรับอำเภอเพนค่ะยังคงเพนเนี่ยก็ไม่ได้ปรับยอดลดลงนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เดินทางไปลงทะเบียนในอำเภออื่นแล้ว อีกส่วนก็ 38 วันนะคะ ก็อันนี้ก็มีการขยายท่านได้ให้ความประชุมกลุ่มย่อยกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงด้วยความที่ไม่มีป้องกันการทุจริตนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของบทลงโทษเราต้องให้ทางความผิดตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยกระทรวงการคลังจะเห็น เขาจะส่งข้อมูลเนี่ยมาให้ทางตำรวจในการลงพื้นที่ไม่มีการเพิ่มสินค้าเข้าไปนะคะทำให้ผู้ซื้อเนี่ยขาดโอกาสนะคะได้รับรู้รับทราบนะคะก็คือแผนนี้แหละค่ะที่จะต้องแจกจ่ายลงไปแล้วก็เมื่อพบตรงนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่ในผู้ซื้อมีจำนวนมากนะคะขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ 780,000 วันเดียวมีการใช้จ่ายไปที่700 ล้านนะคะเพราะว่ามีการโอนเงินทุกวันศุกร์ก็ถือว่าเป็นยอดที่สูงมากค่ะแต่ร้านค้าคุณปัญหาแล้วก็ส่งไปให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยยืนยันในแบบฟอร์มหน่อยว่าร้านค้ามีอยู่จริงนะคะแล้วก็เอานำหลักฐานดังกล่าวเนี่ยไปที่ธนาคารซึ่ง 30 เมษายนค่ะ ก็ไม่ทราบว่าทางธนาคารกรุงไทยมีแผนในการเพิ่มเติมไหมคะ
นะครับ กลุ่มคนพิการผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็กลุ่มภาวะพึ่งพิงครับ ธนาคารกรุงไทยแต่ละสาขานะครับ ก็มีประชาชนไปรอสมัครกันแล้วนะครับ สละสิทธิ์นะครับ อันนี้ทางกระทรวงก็ขยายระยะเวลาออกไปให้เป็นวันที่ 8 ถึง 26 มีนานะครับเอกสารที่จะใช้ในการประกอบในการ ขออุทธรณ์นะครับ ก็จะมีบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ใบแจ้งความร้องทุกข์ครับ
8 ถึง 26 เนี่ย ก่อนนั้นเราจะทำอะไร เพราะก่อนหน้านี้เรามีแนวปฏิบัตินะครับว่าลงพื้นที่ แต่ก็คงยังไม่สมบูรณ์หรอกเพราะตอนนั้นมันรีบนะครับ ได้เป็นแนวๆ แต่ตอนเนี้ยเราพอมีเวลาตั้งหลัก ว่า
พูดในความในใจและสิ่งที่ท่านผู้ว่าเนี่ยมอบเอาไว้ณตอนนี้ก็คือตอนนี้เราต้องไปดูที่ร้านค้าแล้วเพราะว่า สินค้าเนี่ยการที่จะขายสินค้าให้กับประชาชนที่มีเงินถืออยู่ในมือ 7,000 น่ะแต่ไปดูที่ร้านค้าข้างๆบ้านน่ะมีแต่สินค้าที่มันเป็นสิ่งดังนั้นท่านพยายามผลักดันว่าให้ร้านค้าเล็กๆในประโยชน์กับผู้ที่ซื้อทำอย่างไรท่านก็ให้เราให้ทางพาณิชย์เนี่ยไปคุยกับ
เต็มที่นะครับก็ทราบล่าสุดว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดนี่780,000 780,000นี่ก็ถือว่าเงินก็ขึ้นมาเป็น5,000เกือบ5,500 ล้านนะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการรับสิทธิ์นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องเน้นย้ำนะครับก็ฝากท่านนายอำเภอเพราะเรา ได้ทำแผ่น